อ่ะอานนท์ค่ะไปค่ะลูกไปเลยนะเอารางวัลวัน
ครับผม
พูดถึงรางวัลวันนี้หน่อยพี่นนท์
นี้ค่ะ
รางวัลวันนี้นะครับเป็นรางวัลศิลปินชายยอดนิยมครับเป็นรางวัลที่4ในปีนี้แล้วซึ่งก็จริงๆก็ต้องบอกว่าขอบคุณแล้วครับขอบคุณมากๆเพราะว่าตัวผมเนี่ยผมเก่งคนเดียวไม่ได้เราต้องมีทีมงานที่ดีแล้วก็ที่สำคัญที่สุดรางวัลนี้เนี่ยเกิดจากการที่แฟนๆทุ่มเทโหวตกันเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้เราได้รางวัลนี้ซึ่ง ลำพังตัวผมมันเป็นแรงที่ขับเคลื่อนเราอยู่แล้วแต่ว่าแน่นอนว่ามันจะขับเคลื่อนทีมงานเบื้องหลังของผมด้วยนะครับใช่ก็ต้องขอบคุณทีมงานเบื้องหลังด้วยขอบคุณค่ายแอมและก็ที่สำคัญที่สุดครับขอบคุณทาง Kazz Award มากที่จัดกิจกรรมแบบนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำงานในวงการบันเทิงทุกคนเลย
รับรางวัลแรกหลังโควิดเลยไหมคะ
รางวัลแรกใช่หลังโควิดนี้ใช่ครับเงียบเหงาเหลือเกินช่วงนั้นใช่
แต่ว่ารางวัลที่บ้านเต็มตู้แล้วไหม
โอ้ยสาธุยังเต็มได้อีกครับเต็มได้อีกเต็มได้อีกเพราะเราก็รู้สึกว่ามันยอมรับแหละว่าคือบางทีเรามีชื่อเข้าชิงอ่ะเราไม่ได้หวังหรอกแต่พอได้จริงๆอ่ะมันก็รู้สึกดีใจจริงๆอ่ะครับดีใจจริงๆแต่ว่าในแง่ของการผิดหวังเนี่ยเราไม่มีอยู่แล้วเพราะว่าแน่นอนว่าการที่เป็นนอมินีซึ่งผมเป็นบ่อยมากนะครับก็รู้สึกว่าจากเพลงหมื่นๆเพลงเราเป็น1ใน5หรือ1ใน10อ่ะแค่นั้นก็โอ้โหเป็นเกียรติที่สุดแล้วอ่ะเป็นเกียรติที่สุดแล้ว
นะทุกรางวัลจะมีชื่อนนท์ติดแทบทุกรางวัลเลยครับ
สาธุครับพี่ครับถือว่าดีครับดีใจแทนทีมงานด้วยเพราะว่าทีมงานผมแบบทำงานกันแบบอดหลับอดนอนอะไรเงี้ยครับตัวผมเองด้วยเช่นกันกว่าจะได้สักเพลงอะไรเงี้ยใช่
เป็นเพราะแฟนคลับเราดันด้วยหรือเปล่าเลยแบบติดทุกชื่อเลย
สำหรับเรา
ผมว่าก็น่าจะใช่แหละครับเพราะเขาก็ดูเต็มที่กันไม่ใช่แค่เราที่อดหลับอดนอนแฟนคลับเวลาโหวตเขาก็อดหลับอดนอนกัน
สำหรับเราคำว่านักร้องคุณภาพเป็นยังไง
ค่อนข้างกดดันครับค่อนข้างจะกดดันกับคำนี้ซึ่งตัวผมแค่รู้สึกว่าผมเป็นนักดนตรีทั่วไปเลยครับเพราะว่าตั้งแต่เรามาอยู่วงการบันเทิงเราก็รู้เลยว่าไลฟ์สไตล์เราไม่ใช่คนวงการบันเทิงเหมือนเพื่อนๆอะไรเงี้ยเพราะนั้นเราในส่วนผมแค่ตั้งใจทำในสิ่งที่ผมต้องทำให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็พยายาม take care ดูแลคนที่อยู่รอบข้างผมให้มันดีที่สุดเท่านั้น
ตอนนี้ก็มีผลงานให้ฟังอยู่เนาะ
ตอนนี้ก็เริ่มทำในหลายๆส่วนครับทั้งเพลงโฆษณาเพลงประกอบซีรีส์ประกอบละครแล้วก็ในขณะเดียวกันเราทำเบื้องหลังด้วยตอนนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าแน่นอนเราตอนหลังต่อไปเราก็ต้องแก่เนาะเราก็ต้องแก่คือลูกใหม่ก็มาเพลงใหม่ๆก็มาอะไรครับในส่วนผมเองปีนี้ก็เพิ่งทำเพลงตัวเองเสร็จไปแต่ก็ไม่แน่ใจว่าทางค่ายจะปล่อยช่วงไหนยังไงเหมือนกันอะไรเงี้ย
ไปถามถึงเรื่องทหารนิดนึง
ทหารพี่
ค่ะเรื่อง
ครับ
นนท์
เกณฑ์ทหารนิดนึงเป็นไง
ผม
รอด
บ้างนนท์
รอดเรียบร้อยแล้วเนาะ
ใช่ไหมฮะ
เต็มครับเต็ม
เต็ม
เกิดอะไรขึ้นวันนั้นเล่าให้ฟังนิดนึง
ครับ เกิดอะไรขึ้นล่ะครับสำหรับผมแค่รู้สึกว่าผมเรียนจบแล้ว
เออ
แล้วก็ ผมรู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่เดินทางไปกับภูเก็ตกรุงเทพอะบ่อยมากครับแล้วในขณะเดียวกันเรารู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ใช่วัยที่จะเดินทางอย่างนี้แล้วอะ
อืม อืม
ก็เลยตัดสินใจสละสิทธิ์ผ่อนผันครับสละสิทธิ์ผ่อนผันแล้วก็หยิบเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าตอนที่ตัดสินใจก็พร้อม
คิดนานไหมครับกว่าจะตัดสินใจว่าเราจะสละสิทธิ์การผ่อนผัน
เออ
คิดนานไหมเหรอไอคิดว่าจะผ่อนผันนะคิดนานแต่พอสละสิทธิ์อะคิดไม่นาน
อ่ะ
เออ
เพราะว่าหนึ่งเลยคือผมแค่รู้สึกว่าผมเรียนจบปีนี้แล้ว
เออ
ผมเรียนจบปีนี้แล้วแล้วก็ผมไม่อยากให้พ่อแม่เดินทางไปกลับแล้วอะแล้วก็ตัวผมเองผมก็อยากรู้ว่าชีวิตของผมเนี่ยมันจะซ้ายหรือขวาผมแค่อยากรู้ชัดเจนว่าผมจะต้องใช้เวลาไปกับตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนคิดไม่แอบเสียดายงานในวงการบ้างไหมถ้าเกิดสมมติว่าจับ
ว่ามันแตก
เออไม่ห่วง
มาแล้วมันได้เป็นอะไร
ตอนนั้นหนึ่งเลยคือมันเกิดโควิดครับมันเกิดโควิดแล้วทุกอย่างมันยังไม่แน่นอนซึ่งเราเห็นแล้วว่าอาชีพเรามันไม่ได้แน่นอนขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับในขณะเดียวกันตัวผมก็รู้สึกว่าเราจะทำอะไรก็ได้แล้วตัวพ่อกับแม่ก็เคารพการตัดสินใจเราในขณะเดียวกันเราก็เป็นห่วงเขาเหมือนกันอ่ะคือเขาก็ไม่ค่บินอะไรอย่างเงี้ยอย่างคุณพ่อก็ไม่ค่อยบินเขาเลือกจะขับรถซึ่งมันอุบัติเหตุอ่ะ15
เออ อืม
ชั่วโมงเนี่ยบางทีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแค่นาทีเดียวเลย ก็เลยรู้สึกว่า จับเลยดีกว่าเราจะได้รู้ว่าชีวิตเราจะซ้ายจะขวาแล้วก็จบสักทีจะได้รู้ว่าอาจจะต้องทำยังไงต่อ
แล้วพอผลมันออกมา
ช่วงระยะเวลาที่ช่วงระยะเวลาที่รอก่อนจะไปจับก่อนจะรู้ว่าเต็มอะเป็นยังไงฮะความรู้สึกเรา
นานไหมหรือว่าไปถึงแล้วรู้เลย
เป็น15 ชั่วโมงผมไปตั้งแต่ตี 5เลยครับไปตั้งแต่ตี
เออ
5แล้วก็ตัดสินใจว่าสละสิทธิ์เลยตอนประมาณแบบเช้าๆอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ก็ที่เหลือก็นั่งรอครับแล้วก็เจอเพื่อนๆเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อะฮะ ลุ้นขนาดไหนนนท์เพราะตอนนั้นอารมณ์สละสิทธิ์แล้วต้องจับอะ
ตัวผมเหรอไม่คือผมมองว่ามันดีทั้งคู่แหละมันดีทั้งคู่แต่ว่าเราในมุมเราอะมุมเราแค่อยากรู้ว่ามันจะต้องซ้ายหรือขวาสักทีอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะเราก็24แล้ว
อืม อา อา
ถ้าเราจะต้องเป็นหรือไม่เป็นเนี่ยเราก็ต้อง25 26แล้ว27เรากลับมาทำงานต่อถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยเรายังอินกับการร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ในมุมหนึ่งค่ะคุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยเรารู้ข่าวล่วงหน้าหรือเปล่าว่ามันจะเต็มนั่นโน่นนี่ถึงจะ
ไม่มีทางรู้ก่อน ตัวเราไม่มีทางรู้ก่อนนะครับตัวเราไม่มีทางรู้ก่อนแต่ว่าเท่าที่ส่วนหนึ่งเลยที่มีผลตัดสินใจคือไปถามเพื่อนๆเพื่อนสมัครกันเยอะอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าอ่ะถ้างั้นเราลองหยิบเลยดีกว่าเราลองหยิบเลย
เออ เออ
พอผลออกมา
ด้วย
แต่ตอนนั้นกังวลไหมคะกังวลไหมคะเพราะว่าช่วงเวลามันค่อนข้างนานอะ
แบบนี้ครอบ
นานครับประมาณ 15-16 ชั่วโมงประมาณนั้นก็กังวลไหมหลังๆมันเริ่มไม่กังวลมันเริ่มเหนื่อยเพราะว่าแบบว่า
เออ เออ
ไม่ได้ค่อยได้พัก
เราอะไรอย่างเงี้ยเราค่อนข้างเพลียอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
แล้วพอผลออกมาแบบนี้มันครอบครัวและตัวเราคิดยังไง
ตัวผมก็รู้สึกโอเคนะครับไม่ได้รู้สึกว่าแบบว้าวดีใจว้าวอะไรคือแค่เราแค่ได้รู้แล้วว่าอ่ะโอเคเราก็มาเป็นพลเมืองต่อแล้วเราก็ทำหน้าที่ของเราได้อย่างเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยครับในส่วนของผมเองผมในฐานะของศิลปินเราพยายามที่จะขับเคลื่อนหลายๆสิ่งให้มันไปข้างหน้าครับอย่างที่เราเห็นในช่วงโควิดนะเราก็ไม่ได้หยุดเราก็ทำ charity ทำ wildlife ทำอะไรอย่างเงี้ยคือเรารู้สึกว่าไม่ได้แปลว่าเราอยู่ตรงนี้แล้วเราจะทำอะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่
วันนั้นมีแฟนคลับไปให้กำลังใจเยอะไหม
ก็มีแบบตามไปเราบอกเขากลับไปกลับไปอะไรเงี้ย
เขินไหมคะต้องถอดเสื้อด้วย
ผมเขินนะผมก็เลยบอกให้เขากลับไปใช่ใช่ใช่
เออ ถูกคนโฟกัสเยอะไหมคะเออ
โฟกัสอยู่นะพี่นนท์
ก็ตามนั้นแหละฮะแต่ตัวผมตั้งแต่เด็กเราไม่ได้เป็นเด็กแบบถอดเสื้ออะไรอย่างนั้นอยู่แล้วอะ
แต่เราชมพูไหม
แต่การที่เราเลือกตัด
มีคนกระซิบมา
<laughs> ชมพูไหมเหรอโอ้ขอโทษด้วยฮะขอโทษด้วยฮะ
อะไรนะ
แต่การที่นนท์เลือกตัดสินใจอย่างนั้นมันก็คือมันค่อนข้างเสี่ยงเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่
ที่ว่า เสี่ยงเออ
ใช่คือผมไม่รู้ผมจะอ้างอะไรแล้วอะผมไม่รู้ว่าผมจะผ่อนผันทำไมเพราะผมเรียนจบแล้วแล้วก็ พ่อแม่ผมแก่ <laughs> พ่อแม่ผมแบบอายุเยอะไม่ได้แข็งแรงเลยครับในขณะเดียวกันผมก็รู้สึกว่าผมต้องการความชัดเจนในชีวิตของผมอะไรเงี้ยครับใช่
แสดงว่าเราต้องเคลียร์งานบางส่วนรอไว้แล้ว
ไม่เลยครับคืองานมันไม่ได้เยอะอยู่แล้วแล้วก็ทุกอย่างมัน flexible ไปหมดหลังจากที่มันเกิดโควิดเราเห็นแล้วว่าทุกอย่างมันไม่แน่นอนไปหมดนะครับบางทีมีมาขอคิวไว้แต่เขาก็จะบอกว่าแต่ว่าต้องดูสถานการณ์ก่อนนะคะแต่ขอล็อกคิวช่วงนี้ไว้ก่อนซึ่งเราเห็นเลยว่างานของวงการเรามันไม่ได้มั่นคงอะไรเงี้ย
อันนี้เรามีคุยกับทางค่ายกับผู้ใหญ่ทางค่ายก่อนบ้างไหมครับ
อันนี้ไม่เลยอันนี้เป็นทางครอบครัวผมเลยครับแล้วผมรู้สึกว่าอันนี้ก็เป็นการตัดสินใจของครอบครัวเราจริงๆอะไรเงี้ยผม
ถ้าเกิดได้ปุบปับค่อยจัดการเลยใช่ไหม
ตัวพ่อเขาก็ไม่ได้อะไรนะเขาก็แบบ happy อะไรเงี้ยครับ
แปลว่าการติดคือนนท์กับครอบครัวตัดสินใจร่วมกัน
ครอบครัว
ผมตัดสินใจเองแหละเอาจริงเอาจริงแล้วผมเข้าไปบอก
แล้วถึงจะไปบอกเขาทีหลังเหรอ
ผมเข้าไปบอกเขาอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้บอกค่ายเลยก็บอกแค่ครอบครัวเราเพราะว่าในส่วนของค่ายเนี่ยเราก็
อา
ดูกันไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ ไม่ได้มีอะไรอยู่แล้ว
จริงๆครอบครัว support ไหมคะหรือว่าแบบเป็นห่วงหรือว่ากังวลหรือว่ายังไงหรือว่ายินดี
ไม่รู้เลยฮะสำหรับผมผมคงไม่แบบตอบแทนคุณพ่อคุณแม่นะครับแต่ว่าในแง่ของเขาคือตั้งแต่เด็กเลยเราเป็นอะไรเราทำอะไรคุณพ่อคุณแม่
เออ
support ตลอด
มันไม่ได้กลัวมันไม่ได้กลัวว่าถ้าเกิดค่ายเขาเตรียมโปรเจกต์ใหญ่ๆไว้อะไรไว้อย่างเงี้ย
ก็จริงๆก็มีแต่ว่าอย่างที่เราเห็นนะครับแล้วบวกกับเราดูข่าวดูอะไรอ่ะมันก็แบบมันไม่รู้มันจะดีขึ้นตอนไหนคือประเทศไทยโชคดีน่ามากนะว่าคนป่วยแบบน้อยอ่ะ
เออ
แต่ต่างประเทศนี่ยังเป็นหมื่นเป็นแสนอยู่เลยเพราะนั้นผมเองก็รู้สึกว่าถ้าเป็นตอนนี้ดีดิผมกลับมาผมยังมีแรงจะร้องเพลงได้แต่ถ้าผมยืดไปอีกผมอาจจะกลับมาแล้วผมแก่แล้วอะไรเงี้ยผมไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้แฟนคลับก็ติดดูผลงานนนท์ได้ยาวๆแล้วไม่ต้องไป
ก็ยาวๆครับได้เลยในส่วนผมเองผมก็อาจได้ทุ่มเทกับสิ่งที่ผมต้องทำอะไรเงี้ย
เออ
อ่ะพี่นนท์ที่ลื่นล้มลงหน่อยก่อนหน้านี้อ่ะตอนนี้อาการเป็นไง
อ๋อ
ล้มง่ายๆฮะล้มแบบ
บ้างเอ่ย นะฮะ
โง่ๆเลยก็แบบ
อ้าวจะไปถึงวัน
ล้ม
คือยังไงฮะ
คือมันอยู่ของมันปกติอะไรเงี้ยแล้วเราก็
เออ
บิวบ้านใช่ไหมครับช่วงโควิดอะไรเงี้ยเราก็มี plan จะอยู่กับบ้านเพราะบ้านมันต้องอยู่มันจะรู้ว่าอ่ะตรงนี้อยู่ได้ตรงนี้มีปัญหาอ่ะตรงนี้ไม่ได้ใช้จริงอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็ไม่รู้นึกไงอยากลองมั้งว่าพื้นมันแข็งไม่แข็งอะไรเงี้ย ดวงมันไปลื่นพอดีแล้วด้วยจังหวะด้วยความสูงของเราอะครับแรงฟาดของมันเวลาลงอะแล้วเหลี่ยมของเรามันลงมันหัก <laughs> แต่ก็ ด้วยประสบการณ์เนาะเราก็ประคองแขนอย่างดีอะไรเงี้ยแล้วเราไปถึงก็บอกหมอตรงนี้หักครับตรงนี้เคล็ดหมอบอกรู้ได้ไงฟิล์มยังไม่ออกเลยแต่ว่าเราตัวเราเองก็รู้สึกว่าเรารู้อยู่แล้วแล้วก็ในขณะเดียวกันผมเองก็พยายามดูแลตัวเองครับดูแลตัวเองแล้วก็ค่อนข้างฟื้นตัวได้เร็วกว่ากำหนด เนี่ยก็กลับมาใช้ได้ปกติแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็มีงานมีทีมงานรอเราด้วยอะไรเงี้ยครับ
ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไร
ก็ต้องขอโทษทีมงานด้วย
ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรกับชีวิตเนี่ย
ไม่มีเหตุผลนะไม่มีอะไรต้องหยุดผมเลยอ่ะคือขาหักผมก็ยังนั่งวีลแชร์ร้องเพราะผมรู้สึกว่าหน้าที่ของผมคือร้องเพลง
เออ
ตราบใดที่มันยังมีเสียงร้องเราก็ร้องได้แล้วก็ไม่ใช่ผลที่เราต้องไป cancel หรือปฏิเสธนะครับถ้ามันมีหนทางที่ให้เราสามารถทำโชว์ของเราได้ต่ออะไรก็ต้องขอบคุณทางงานด้วย
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณมากครับ